แต่ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมเราจะต้องถามประวัติความเป็นมาของร้าน Lucky Seven ก่อนค่ะ เพราะว่าเห็นจากความคึกคักแล้วก็รถจอดเยอะขนาดนี้ มีประวัติความเป็นมาที่มาที่ไปอย่างไรทำไมร้านนี้ถึงได้รับความนิยมขนาดนี้คะพี่ฟองใสคะ
ค่ะเท่าที่รู้มานะคะแต่กี้แอบไปถามพี่เจ้าของเขา
ค่ะ แอบไปถามมา
ค่ะ
มานะคะร้าน
ค่ะ
Lucky Seven เปิดในเมืองย่างกุ้งห้าสาขาแล้ว
ค่ะ โอ้โหมีถึงห้าสาขา
โอ้
ค่ะเพราะว่าเขาขายดีตั้งแต่ตีห้าจนถึงแบบทั้งวันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เลยนะคะ ตั้งเปิดตั้งแต่ตีห้า
ใช
ทำไม่พี่ฟองรู้ไหมคะทำไมเขาถึงชื่อ Lucky Seven
เจ็ดพี่น้องรวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็น
อ๋อ แล้วร้านนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะขายอาหารประเภทไหนคะพี่ฟอง
คืออาหารเช้าเขาจะมีทุกทุกแบบเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ชาวพม่าทานส่วนมากอาหารพม่าอาหารเช้าเนี่ยได้อิทธิพลมาจากอินเดียมั่งจีนมั่งแล้วก็กำหนดของพม่าเองด้วยอะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
อ๋อพี่ฟองนุ่นอยาก
ค่ะ
เยอะมากเลย
รู้แล้วว่า อาหารไฮไลท์ของเขาอะที่เด่นๆเลยที่มาแล้วยังไงก็ต้องสั่ง
ใช่ ต้องสั่งไม่อย่างนั้นมาไม่ถึงร้านนี้
คือ คืออะไรคะ
ใช่ค่ะจะเป็นอันนี้ค่ะ
ชื่อว่า
ชื่อว่าอารูปูรี
อารูป
อารูปูรู
รี
ี
ชื่อแปลกไหมคะ
แปลกมาก
แค่
เนาะ
เลยค่ะเพราะว่า
ชื่อก็เรียกยากแล้วอะ
เคยได้ยินแต่ปูม้าปูดำนะคะเพิ่งมาได้ยินปูรี
ไม่ใช่อันนี้คือปูรีได้มาจากคำภาษาอินอินเดียอันนี้คืออาหารอินอินมาจากอินเดียอิทธิพลจากอินเดียค่ะ
ค่ะ ก็เป็นอาหารเช้า
ใช่ค่ะ
นะคะ
เอ่อเอ่อปูรีนี่ก็คือเนี่ยค่ะแป้งทำออกมา
แป้ง
แป้งก็
นี่มัน
แต่
คือปูรี
คือเหมือนโรตีป่ะคะ
ตอนแรก อ่าใช่คล้ายๆค่ะทำด้วยแป้งค่ะ
ทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้อะคะพี่
ใหญ่ไม่ใหญ่นะคะดิฉันขอเทียบกับหน้าคุณนุ่นอุ๊ยไม่น่า
ต้องอ้วนๆค่ะอ้วน
พอดี
เชื่อค่ะพอดีหน้าคุณนุ่นเป๊ะเลยค่ะคุณผู้ชม
ขอบใจฉันนึกแล้วว่าคุณต้องเล่นมุกนี้
ใช่ไหม
ๆแล้วทีนี้เขาก็จะใส่เนี่ยค่ะมันฝรั่งอะค่ะ
เป็นมันฝรั่งนะคะ
เขาเรียกภาษาพม่าว่าอารูเพราะฉะนั้นก็
อา
อารู
คืออารูบุรี
รู อารูปูรีแล้วอย่าง
อารูปูร
ค่ะเนี่ยจะได้
ี
ซอสซอส
แบบได้โปรตีนได้ได้แป้งคาร์โบไฮเดรตอะไรเยอะมากค่ะ
อ๋อ
แล้วอันนี้คือการที่จะทำนะคะชิมดูสิคะเนี่ยวิธีการทำเขา
ชิมเลยดีกว่า
ลองชิมเลย
ก็จะหาฉีกออกมาเป็นแผ่นเสร็จแล้วเนี่ยเห็นเขาเห็นเห็นที่
เห็นช้อนอ่ะ
มาค่ะแล้วก็ทำให้มันแบบ
บีบีออกได้ไหมคะ
บีบีแล้วมันจะอร่อยอะค่ะ
คือเราก็ฉีกมาอย่างนี้
เนี่ยค่ะ
เท่านี้ได้ไหมคะ
เอ่อเยอะหน่อยสิคะทำไมทานนิดเดียว
เยอะหน่อยสิคะ
ลองชิมก่อนลองชิมก่อน
เหรอคะ อ๋อเนี่ยค่ะ
นะคะ
รายการของเราชิมค่ะแต่ชิมหมดชาม
เสร็จแล้ว
อ่าก็อย่างนี้แล้ว
ใส่นิดนิดนึง
ใส่นี้นิดนึงแล้วก็
โอเคอยากม้วนม้วนเลย
ม้วนแล้ว
ม้วน
ค่ะ
ก็
เลยแล้วก็
หมัก
จัดการเลยนะ
อืม
เป็นยังไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะรสชาติก็คือจะกลมกล่อมด้วยตัวเนื้อปูรีนะคะจะเหมือน
ชิมดูสิคะ
โรตีบ้านเรานะคะ
คุณไม่คิดที่จะป้อนดิฉันบ้างเลยเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวดิฉันหั่นให้นะคะฉีก
ดิฉันจับไม่
ยาวช่วยช่วย
ให้
ถึง
โอเคของคุณต้องใหญ่นิดนึง
นั่งน้ำลายยืดอยู่แล้วค่ะเนี่ย
แล้วก็ตัวอารูเนี่ยค่ะจะรสชาติคล้ายๆมัสมั่น
มัสมั่นนะ
อ่าคล้ายๆพวกมัสมั่นหรือว่า
มัสมั่นที่เป็นอาหารไทยอันดับหนึ่งของโลกเหรอคะโอ้
ใช่ค่ะอ่า
เลิศนะขอ
เป็นยังไงคะคุณนุ่น บอกแล้วค่ะ
อืม อร่อยมากที่มันพิเศษนะคะตรงที่มันมีน้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้มเป็นก็คือจะไม่มีความเลี่ยนนะ ก็คือเข้ากันได้ดีระหว่างตัวกะทิในในในตัวอารูนะคะ
เนาะ
แล้วก็ตัวซอสนะคะ
รสชาติอร่อยมาก
มันกลมกล่อมก็คือออกหวานเปรี้ยว
แป้ง ซอสเขาจะมีความรสชาติเนี่ยจะจะพิเศษกว่ามันจะดูเด่นตรงที่ว่ารสมันจะมีเปรี้ยวเผ็ดเค็ม
กลมกล่อมกลมกล่อม ออกเปรี้ยวเผ็ดนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาตัดกับเนื้อแป้งแล้วก็ตัวอารูเนี่ยค่ะ
ใช่
อร่อยมากเลยค่ะ
อย่าเพิ่งกินหมดนะยังมีหลายอย่างอะค่ะที่เรา
โอ
โอ้ยไม่งั้นฉันจะกินให้หมดแล้วอย่างนั้นน่ะ
้ ถ้าพี่ฟองไม่เบรกเนี่ยปกติเป็นคอนเซปต์ของเราไง
ใช่ ใช่ชิมหมดชาม
คือถ้าเราชิมแล้วเราต้องชิมให้หมดชามเลย
ค่ะ
อ่ะ
เนี่ยค่ะ
ที่ทานไปก็คือเป็นวัฒนธรรมของอินเดียหนู
ค่ะ
ใช่
ขอดูที่เป็นวัฒนธรรมจากประเทศจีนได้ไหมคะ
อ่ะเป็นอะไรเอ่ย
ของจีนใช่ไหมคะก็คือมันโถกับซี่โครงหมู
อุ้ย
มันโถซี่โครงหมูนึ่ง
หน้าตาดูดีค่ะคุณผู้ชม
ฟังชื่อก็แบบว่านะ
ค่ะ
แล้วเรา
อยากลองทานแล้ว
ยังไงคะทานยังไง
ก็คือว่าเวลาเขาทานเขาทานร่วมกัน
ต้องทานคู่กันนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ทานคู่กันนะคะ
แล้วเขามีซงมีซอสอะไรอย่างนี้ไหมคะหรือว่า
ใช่ค่ะนี่ค่ะซอสของ
อ๋อก็คือซอสของเขา พี่ฟองลองก่อนเลย
อย่างนี้แล้ว
อืม
นุ่มมากเลยค่ะ
นุ่มมากเลย
ว้า ทำเลยได้ไหม
น้ำมันก็อร่อยนะคุณนุ่น
ไม่จะบอกว่า มันโถอร่อยมาก มันโถเปล่าๆยังอร่อยเลยอ่ะ
อือหือ
เดี๋ยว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 
แล้วน้ำอร่อยกลมกล่อมหวานมาก คุณผู้ชมคะรสชาติของหมั่นโถเนี่ย
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ
จะออกมีรสชาติหวานนิดๆแล้วก็เนื้อแป้งเนาะนุ่มมากไหมเนื้อแป้งคือนุ่มมากไม่ติดคอเลยแล้วก็ได้น้ำซอสอ่ะตัวน้ำซอสกับตัวกระดูกหมูนะคะมันกลมกล่อมอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะอยากจะชอบที่เปรี้ยวขึ้นมาหน่อยเผ็ดขึ้นมาหน่อยก็ให้เติมเป็นซอสตัวนี้เข้าไปน้ำจิ้มตัวนี้ค่ะจะรสชาติเหมือนน้ำจิ้มหมูแดงที่บ้านเราอ่ะ
อืม อืม จิ้ม อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมากเลย ตัวนี้เรียกว่าอะไรคะ
เตี๋ยวหลอดเมืองไทย
คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอดเมืองไทยแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดเมืองไทยมันจะมีน้ำ
แต่
เขาจะพับยาวๆเนาะแต่อันนี้มันพับเป็นสี่เหลี่ยมผืน
ราด ใช
ใช่
่
ผ้า
ค่ะใช่ค่ะข้างในจะมีพวกไก่นะคะ
จะมีแผ่นที่หนากว่าของเมืองไทยค่ะ
หนาก่อนจริงๆเนาะ
แล้วก็ไส้นะคะจะเป็นข้างในจะมีไส้ผัก
ไส้ผัก
แล้วก็มีไก่อยู่ข้างในนะคะเดี๋ยวลองชิมนะคะ
แตงโมต้องชิมกับนี้น้ำจิ้ม
ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
น้ำจิ้ม
เป็นอาหารไทยใหญ่จริง
อ๋อเป็นอาหารไทยใหญ
อ๋ออันนี้เป็นอาหารไทยให่ญ่ค่ะ
อืม
เป็นไงคะ
อือหือ อร่อยมาก คือแป้งเนี่ยหนาก็จริงแต่ไม่ได้แปลว่าแข็ง
นุ่ม
นุ่มไหม
นุ่ม นุ่มมากคุณนุกรองเดี๋ยวฉันป้อนคุณ
อ๋อนี่คุณแตงโมคะคำใหญ่ไปไหมคะช่วยคีบลุกให้นิดนึงค่ะ
นะคะอ่า ไม่เหมาะ
เดี๋ยวไม่สวย
อ่ะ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 
เดี๋ยวจะดูแย่ไปกว่านี้ค่ะ
อื
อ่ะคุณตักเอง
ม
อ่าเดี๋ยวฉันตักเองดีกว่า
เลย เพราะว่าดิฉันติดใจค่ะ
อ๋อที่ไหนได้ตักให้ตัวเองนั่นเอง
อื
เฮ้ยหน้าตาดูดีอ่ะ
ม
ขอเชิญคุณผู้ชมมาร่วมพิธีเป่ามนต์มงกุฎพระพุทธเจ้า สืบชะตาแบบล้านนาโบราณ ตามกิตยามนต์ของครูบาโต เจ้าอาวาสวัดพระบาทปางแฟง ณเรือนคนเหนือโลก ในวันที่ เจ็ดถึงสิบ ธันวาคมนี้ ที่กันตนามูวี่ทาวน์ศาลายา สำรองที่นั่งก่อนใครตามเบอร์ด้านล่าง ในงาน หกสิบ ปีกันตนา คนไทยหัวใจเกษตร ครั้งที่สี่ แล้วพบกันนะครับ